หวั่นไหวอยู่นานสุดท้าย ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูลหรือ ดาวิกา ก็ตัดสินใจเลือกได้แล้ว ว่าหัวใจของตัวเองต้องการปาฏิหาริย์รักจากใครกันแน่ เรียกว่าเดินทางกันมาเกือบจะโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับละครเรื่อง ปาฏิหาริย์รัก ทาง PPTV HD ช่อง 36 เรื่องราวถึงตอนที่ ดาวิกา ขอนัดคุยกับ ปวี รับบทโดย พุฒ พุฒิชัย เกษตรสิน หลังจากที่ ชัชวิน แสดงโดย สน ยุคส่งไพศาลไม่สบายใจตั้งแต่ที่ปวีกลับมา แถมดาวิกายังมีท่าทีแปลกๆหลายอย่างจนทำให้แฟนๆลุ้นทุกตอนว่าสรุปแล้วดาวิกาเธอรักใครกันแน่ และหลังจากที่ลุ้นมานานวันนี้ดาวิกาเลือกที่ตัดสินใจแล้วจึงนัดปวีมาเจอเพื่อบอกกับเขาว่าตลอดเวลาที่ปวีกลับมาเธอหวั่นไหวทุกครั้งและปวีจะยังคงเป็นคนนั้นที่เป็นรักแรกของเธอเสมอก่อนที่ทั้งสองจะกอดกัน โดยมี ทารา หรือวุ้นเส้น วิริธิภาภักดีประสงค์แอบมองอย่างเจ็บปวดอยู่ไกลๆส่วน ดาวิกา จะตัดสินใจเลือกใคร คงต้องไปติดตามต่อในละครฉากนี้ยกทีมงานกันไปถ่ายทำถึงรีสอร์ทริมทะเลที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โลเกชั่นสวยงามสุดๆเห็นหาดกว้างยาวสุดสายตาแต่ต้องท้ากับแสงแดดจัดช่วงกลางวันมากๆ แถมยังเป็นซีนอารมณ์ดราม่าสุดๆงานนี้สาวปุ๊กลุกเลยต้องบิ้วอารมณ์กันให้ถึงนิดนึงเพราะบรรยากาศรอบด้านดันไม่ค่อยเป็นใจมากนักทั้งแสดงแดดลมทะเลทำให้ตาแห้งสุดๆจะร้องไห้แต่ละทีก็ลมพัดผมปลิวปิดหน้าปิดหูปิดตาอยู่หลายรอบแต่โชคดีมี partner ดีอย่างหนุ่มพุฒที่ช่วยส่งอารมณ์กันจนปุ๊กลุกปล่อยโฮออกมาได้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซีนที่ดูไปน้ำตาไหลตามไปแน่นอนแฟนๆเตรียมทิชชู่ให้พร้อมไว้เลยสุดท้ายหัวใจของดาวิกาจะเป็นของใครระหว่างปวีหรือชัชวินติดตามชมได้ในปาฏิหาริย์รักคืนวันพฤหัสบดีที่วันที่ 12 ตุลาคมนี้เวลาใหม่ 22 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง PPTV ช่อง 36